สวัสดีครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาดูนี่ครับ ต้นไม้เล็กๆนี่ที่เกิดขึ้นมาครับนี่ เหมือนต้นมะม่วงเลยนะครับ แท้จริงแล้วเขาคือต้น มะฮอกกะนีครับเพื่อนๆเพาะเมล็ดเนาะเราทดลองเพาะเองในกระถางอย่างนี้นะครับ เพาะหลายๆต้นเข้าไว้นะนี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นผักปังนะครับเอาออกก่อนปังจ๋ามีเม็ดเยอะอยู่นะครับนี่ครับเพื่อนๆเราจะเราจะฝังเม็ดเขาให้ลอยอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยฝังอย่างนี้เลยครับ ให้เขาลอยขึ้นนิดนึง เขาก็จะค่อยๆแตกต้นออกมานะครับ อันไหนถูกน้ำปั๊บมันก็กระเด็นขึ้นมาก็มีอย่างนี้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆเขาก็จะเริ่มแทงขาวๆอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยฮะเริ่มแทงออกมาขาวๆอย่างนี้ เสร็จปั๊บก็จะขึ้นมาต้นแบบนี้ แล้วเขาก็จะโตไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เอาต้นเขาแข็งแรงแล้วเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเคาะออกมาจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะลองดูสักต้นนะครับ ต้นไหนดีเอ่ย ต้นนี้นอกๆต้นนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับ เราออกมาเลย นี่เพื่อนๆจริงๆแล้วขนาดนี้นะครับ ก็สามารถใส่ถุงแยกปลูกได้แล้วนะครับ เพื่อนจะได้มะฮอกกะนีปลูกเยอะแยะเลย วิธีเพาะก็ง่าย ๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเพียงเอาเม็ดเขาฝังไว้ นะครับ ฝังไว้แล้วก็ให้มีปลายอย่างนี้ลอยขึ้นมานิดนึงอย่างนี้นะครับนี่นะปลายลอยขึ้นมาอย่างนี้ ทำไมต้องมีปลายลอยนะครับ อันนี้เขาจะเป็นแบบฟองน้ำนะเพื่อนเนาะเขาจะดูดซับน้ำได้ดีนะครับ ระยะนี้เพื่อนๆก็สามารถแยกลงถุงปลูกได้เลยนะครับ หรือจะลอยเขาแข็งแรงกว่านี้ ใหญ่โตกว่านี้เพื่อนๆก็ได้นะครับ แล้วแต่เทคนิคเพื่อนๆเลย นี่นะครับ วิธีเพาะมะฮอกกะนีง่าย ๆนะครับ สไตล์บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ เพาะรวมๆอย่างนี้แหละแล้วค่อยแยกลงถุงเนาะเพื่อนเนาะนะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ